สวัสดีครับผมไบร์ทครับจากเพจ Jinmedifit นะครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายโดยไม่ง้อยิมครับเป็นการออกกำลังกายกับคู่หูครับหรือว่า Partner Workout อี พี หนึ่ง เล่นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มพร้อมกันเลยครับ
โดยตารางในการออกกำลังกายจะมีทั้งหมด แปด ท่าด้วยกันนะครับ เล่น สี่สิบ วิ พัก ยี่สิบ วินาที โดยจำนวนเซตนะครับจะขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคน สำหรับมือใหม่นะครับอาจจะเริ่มต้นออกกำลังกายเพียง หนึ่งถึงสอง เซตดูก่อนนะครับ สำหรับคนที่แข็งแรงแล้วนะครับก็อาจจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ถึงแปด เซตได้ครับ โดยก่อนออกกำลังกายนะครับก็จะมีการวอร์มอัพแบบ Dynamic Warm Up ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทุกส่วนของร่างกายก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายจริงนะครับ ว่าจะเป็นนะครับต้นขาด้านหน้าด้านหลัง อกหัวไหล่นะครับ รวมถึงระบบการหายใจด้วยครับ โดยท่าวอร์มอัพนะครับก็จะมีทั้งหมด แปด ท่าด้วยกันนะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับประมาณ ห้า นาทีครับผมท่าแรกครับ ท่า push up แล้วก็ตบมือนะครับสำหรับผู้ชายนะครับก็สามารถทำท่า full push up ได้เลยครับ โดยการยกเข่านะครับสำหรับผู้หญิงนะครับก็แนะนำครับเป็นท่า knee push up ก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยแข็งแรง แต่ถ้าเกิดผู้หญิงท่านไหนนะครับ แข็งแรงแล้วก็สามารถทำท่าเดียวกับผู้ชายได้ครับ โดยท่านี้นะครับก็จะได้กล้ามเนื้อนะครับ อกหัวไหล่ ไตรเซปนะครับ ต้นแขนด้านหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางนะครับผม พยายามทำให้ครบนะครับ สี่สิบ วินาทีครับผมสำหรับท่าที่สองนะครับก็จะเป็นท่า squat กับ full plank นะครับ ก็อาจจะให้ผู้ชายนะครับทำท่า squat ก่อนนะครับ แล้วก็ผู้หญิงทำท่า full plank นะครับสำหรับผู้ชายครับก็ท่านี้เนี่ยก็จะได้กล้ามเนื้อนะครับ ช่วงต้นขาด้านหน้าสะโพกก้นนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับท่านี้ก็ได้ท่าแกนกลางลำตัวนะครับ พยายามทำให้ครบนะครับ สี่สิบ วินาทีต่อท่านะครับ การหายใจนะครับสำหรับผู้ชายนะครับ ออกแรงให้หายใจออก ผ่อนแรงให้หายใจเข้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยใช้ได้นะครับ ท่านี้ครับ สำหรับท่าต่อไปนะครับก็จะเหมือนกับท่าที่สองนะครับ แต่ว่าทำสลับกันนะครับ โดยผู้ชายเนี่ยจะให้ทำท่า plank นะครับ ส่วนผู้หญิงก็ สามารถทำท่า squat หรือว่า deadlift ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของร่างกายครับผม ก็สำหรับผู้ชายครับท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ ในการหายใจเนี่ยก็ให้หายใจเข้าออกยาวๆ โดยการ แขม่วหน้าท้องรวมถึงขมิบก้นด้วยนะครับสำหรับการทำท่า plank นะครับผม ส่วนผู้หญิงนะครับก็ออกแรงหายใจออกผ่อนแรงหายใจเข้าในการทำท่า squat ว่า deadlift ครับ ต่อไปครับท่าที่สี่นะครับ จะเป็นท่า squat กับ chest press นะครับสำหรับผู้ชายครับก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าครับรวมถึงกล้ามเนื้ออกนะครับ ส่วนคุณผู้หญิงนะครับก็ให้นอนราบนะครับ เป็นท่า leg raise นะครับในการฝึก กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับผมก็พยายามเกร็งเขม่วหน้าท้องด้วยครับในการทำท่านี้ครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับผมก็ใช้เวลาเท่าเดิมนะครับ สี่สิบ วินาทีนะครับผม จำนวนเซตก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงนะครับของแต่ละท่านนะครับ มือใหม่ก็สัก หนึ่งถึงสอง เซตครับสำหรับคนที่แข็งแรงแล้วก็อาจจะอยู่ที่ สี่ถึงแปด เซตได้ครับ ส่วนท่าที่ห้าครับก็จะทำสลับกันนะครับ ให้คุณผู้ชายเนี่ยนะครับทำท่า leg raise นะครับ ส่วนคุณผู้หญิงนะครับก็ทำท่า squat กับ chest press นะครับผม ก็สำหรับคุณผู้ชายครับก็พยายามเกร็งเขม่วหน้าท้องนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพื่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนคุณผู้หญิงครับก็พยายาม squat นะครับต่ำๆเลยครับ ก็ทำให้สะโพกเนี่ยสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงการผลักนะครับของคุณผู้หญิงก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้ออกหัวไหล่นะครับไปด้วยครับผม ก็พยายามทำให้ครบนะครับ สี่สิบ วินาทีครับ ท่าที่หกนะครับเป็นท่า Partner Hamstring Curl นะครับ ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อนะครับ ต้นขาด้านหลังครับ รวมถึงแกนกลางลำตัว และก็กล้ามเนื้ออกหัวไหล่ด้วยนะครับ ก็ท่านี้ก็พยายามนะครับ ใช้แรงจากต้นขาด้านหลังเยอะๆนะครับผม เกร็งเยอะๆนะครับ จังหวะลงนะครับ แล้วก็จังหวะขึ้นนะครับ ให้ใช้แรงจากอกนะครับ หัวไหล่ไตรเซปผลักตัวขึ้นมานะครับ เน้นครับ พยายามลงช้าๆให้ได้มากที่สุดนะครับผม อันนี้ก็ถ้าเกิดคนที่แข็งแรงแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายครับท่าต่อไปครับเป็นท่า Plank and Burpee นะครับ โดยให้คุณผู้ชายเนี่ยทำท่า Plank ก่อนนะครับ พยายามครับทำท่า Plank ให้สวยงามครับ ก้นไม่โด่งจนเกินไปครับ รวมถึงขาเนี่ยก็พยายามแคบๆไว้ครับ เพื่อจะเวลาคุณผู้หญิงกระโดดข้ามเนี่ยจะได้กระโดดข้ามได้ง่ายครับ ไม่สะดุดหกล้มนะครับ คุณผู้หญิงที่ทำท่า Burpee นะครับ ก็อาจจะไม่ต้อง Push up Burpee แบบผู้ชายก็ได้ครับ ก็แค่อาจจะทำท่า High Plank แล้วก็กระโดดยกตัวขึ้นครับ ผมก็จะทำให้สามารถทำท่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ครับแล้วมาถึงท่าสุดท้ายครับ Burpee กับ Plank นะครับ ให้คุณผู้ชายครับทำท่า Burpee แบบ Full Burpee เลยนะครับ เป็นการบวกท่า Push Up ครับ กับ Squat Jump เข้าด้วยกันครับ ก็ค่อนข้างเหนื่อยครับ เหมือนการฝึกฮิตเลยนะครับ ทำอย่างต่อเนื่องครับ สี่สิบ วินาทีครับผม ส่วนคุณผู้หญิงก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับ โดยการทำท่า Plank ให้สมบูรณ์แบบสวยงามมากที่สุดนะครับ ก็พยายามสู้ๆครับ ทำให้ครบ สี่สิบ วินาทีนะครับ ท่านี้ค่อนข้างเหนื่อยครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนที่ฝึกท่านี้นะครับ สู้ๆนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการออกกำลังกาย Partner Workout อี พี หนึ่ง ครับ ออกกำลังกายไม่ง้อยิมครับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองเอาโปรแกรมนี้ครับไปใส่ในตารางการออกกำลังกายของเพื่อนๆดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ